ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือ ศจช ของอำเภอวัดเพลงนั้น ประกอบด้วยศูนย์ ศจช จำนวน2ศูนย์ การดำเนินงานมุ่งเน้นช่วยแก้ปัญหาของเกษตรกรและชุมชนจากภัยศัตรูพืช เน้นพัฒนาเกษตรกรและชุมชน ให้สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร เน้นการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ก่อเกิดความเข้มแข็ง เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ในกองเนี้ยจะมีอีกเยอะเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามันชอบอยู่ในที่ชื้นๆ โดยกองที่เราทำล่อเนี้ยค่ะ จะมีขนาด2 คูณ 2 เมตรค่ะ แล้วกองเนี้ยเราจะใช้1 กิโลค่ะ ก็จะโรยไปแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้อีกครึ่งกิโล จะสังเกตนะคะว่ามันจะมีสปอร์ฟุ้งออกมาค่ะ พอโรยเสร็จแล้ว เราก็จะ เอาจอบเนี่ย คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ ก็จะคลุกลงไป โดยจะต้องเกลี่ยจากข้างล่างเนี่ยค่ะ ขึ้นมาให้สปอร์เนี่ย มันเข้าไปให้หมดนะคะ อย่างนี้เลยนะ